หนังดังของโจวซิงฉือในปี 1995 ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังที่เนื้อในนั้นคือดราม่ารักสุดแสนช้ำแต่อาบเคลือบด้วยมุกตลก ตัวละครฮาเฮ และเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายสารพัดครับ หนังถูกดัดแปลงจากบทประพันธ์ไซอิ๋วจนเรียกได้ว่าลืมตำนานไซอิ๋วแบบเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่เฮ่งเจียที่ตามรับใช้พระถังซัมจั๋งดังศิษย์อาจารย์ หรือคอยตามปกป้องพระถังซัมจั๋งจากเหล่าปีศาจแบบที่เราเคยสัมผัสกันมาก่อนหน้า แต่เป็นปีศาจลิงที่โอหัง ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
จะพูดเหมือนเดิม
และเกิดความรักซ้อนซ่อนเงื่อนมากมายระหว่างร่างลิงกับร่างคนที่เกิดกันคนละภพคนละชาติ แต่เรื่องราวก็อลหม่านให้มาพบเจอกันในชาตินี้ไซอิ๋ว95 อาจจะไม่ใช่หนังทำเงินสูงสุดอันดับต้นๆของโจวซิงฉือนะครับ แต่เป็นหนังที่ดังและได้รับคำชื่นชมมากที่สุดเรื่องหนึ่ง